มันจะวิ่งมาเก็บศพ
เอาปูนมาด้วยนะจะได้บีเกรด
ล่วง
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมีจุดเข้าได้พี่เหมือนจะมีจุดเข้าได้ปะ
ปูนน้อยอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูก่อนมันเหมือนจะมีจุดที่แปะบันไดเข้าได้อยู่
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
บ้านมันนะอยากไม่ต่อเติมครับวันนี้ไม่ได้ต่อเติมแค่นี้
แบะ
มันเปลี่ยนประตูเป็นประตูไฮตอนนี้แต่ยังบึ้มได้อยู่
ตรงไหนวะ
มันบ้าน
อยู่เนินเดิม
ยิงใส่ดิ
มีจุดที่แปะบันไดครับอ่ะทุกคนมาช่วยกันเลดบ้านหลังนี้ก่อน
โอ้ โหพี่ ทางเดิมไหนเห็นคนละตัวเลยโคตรอย่างมั่วเลยบอกจุด
ยวนทำแม่บ้อง เพิ่ม
เนินเดิมเนินเดิมที่
พี่ก็บอกอ่ะ จุดอ่ะ
รีเวิร์ส
บอกจุดเดิมจุดเดิม
ไอเนี่ย NW อ่ะ NW หลังเนินหิมะ แต่มีศพอยู่ข้างหน้าตัวนึง
ทำอะไรกันนะมาช่วยเลดบ้านหน่อยสิ หรือ
เอาอะไรบ้าง
สองคนนั้นน่ะสองคนที่ยิงอยู่น่ะมาช่วยเลดบ้านหน่อยสิ สวัสดีครับคุณเบนซ์รัตนะสวัสดีครับเอา
ผมดิจะชนมัน
แม่บ้องสามเดือนแม่บ้องสาม
ไม่เห็นนะพี่
ไปบ้างสาย
เดี๋ยวคุมหนึ่งยิงบ้องสามเลย
ยิงอยู่ยิงมันยิงใส่ผมแล้วเนี่ย
ยิงอยู่
แล้วก็บันไดนะบันไดห้าเดือนบันไดห้า
กระสุนหมด reload พี่ reload สองตัวนะ reload สองตัว
ดูดิ ดูอย่างยังดันมายัง
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ดันมายัง
ยังไม่ดันยังไม่ดัน
ยังไม่เอาลูกบ้องใช่ไหมเอาเลยเปล่า
รู้บอกพี่ทำไปแล้วเห็นปะ
เอาหมดเลยเปล่า
รอสองคนนั้นมาก่อนเองถึงจะมาได้
โอเค
โดนปะเนี่ย
มันไอ้นี่ไม่นิ่งเป้าไม่นิ่ง
ข้างบนยังตวงเลยนะ
มันมีสองชั้นนะครับ
ตรงนี้มีทางขึ้นด้วยเนี่ย
เอาจากด้านข้างไหมประตูแรกแล้วก็ยัดเข้าตามประตูผมว่าบางนะประตูอะ
มันจะดันได้ปะ
มาดักแล้ว reverse ดักแล้ว
ตรงนี้มันมีขึ้นไป
สวัสดีครับคุณเนตรนิพนธ์สวัสดีครับดูแล้วชอบมากๆเลยครับสวัสดีครับ
เอาของน้ำมันแคมป์กับบ้านล่ะเกตไปอ่ะ
ไม่ต้อง ทำปีนบันไดเลยแปะบันไดเข้าเอาเพราะว่ามันมีรั้วข้างหน้าที่ไม่เป็นกำแพงอ่ะ
อ่าน้ำมันเอาใช่ไหม โอเค
ตายตัวหนึ่งตายเลย
ไม่ได้
เหลือตัวหนึ่งปะพี่ลงมาช่วยไหม
พี่คุม
นี่ตะกี้กับบ้านไปเอาปืนไหมครับ
บอกจุด
เทมี่เอาทอมสันก็ได้นะ
บอกจุดนะส่องดูดีๆนะโผล่แล้วรีบบอกนะ
ทำไมไม่แจ้งเตือนใช่เหรอไม่แจ้งเตือนเหรอ
น่าจะ
ไม่แจ้งเตือนเหรอครับใครไม่แจ้งเตือนบอกด้วยเนอะจริงๆกดพิมพ์เครื่องหมายตกใจตามด้วยคำว่า notify มันจะแจ้งเตือนครับแต่หลังเนี้ยผมมั่นใจว่าบอดี้เอเครวยเพราะมันฟาร์มออยมันอยู่ใกล้ออยไง นี่ให้ดูว่ามันอยู่ใกล้ออยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันอยู่ใกล้ออยเนี่ยฉะนั้นมันต้องไปฟาร์มออยบ้างแหละมันต้องไปฟาร์มออยบ้างแหละอะ
ดันกลับมามีศพใกล้ๆนี่ตัวหนึ่ง reverse
ยิงอะไรกันอีกนานปะ
เก็บตัวถอยมาก่อนไหมรีเวิร์สเดี๋ยวจะได้ไปช่วย
ไม่ ผมได้อยู่ โดนหนึ่งพี่ยิงโดนไหม
ไม่โดนเป้ามันไม่นิ่ง
พี่วันเอ็งมีบันไดปะ
มี 8อัน
งั้นเองทีวีหาพี่เลยมา เดี๋ยวแปะบันไดเข้าแล้วเองคุมนะเดี๋ยวพี่ยิงให้
มาดิ ผมนะ
โอเค
พี่เคลียร์ที่น้อยแล้วนะ
รีเวิร์สพี่หลบปั๊มยา
ผมโด
โอ้ย
น
พี่ก็โดนพี่
มิติกิ
ตรงไหนยิงอ่ะ
ก็โดนพี่เจ็บพี่เจ็บ
เข้ามาช่วยยิงบ้องหน่อยนะมิติกิเข้ามาช่วยยิงบ้องหน่อย
ตรงที่เดียวกันอะสองตัวแล้วสองสามตัวแล้ว
โอเค
ผมแปะบันไดเข้านะ
ผมวิ่งหลบ อุ้ยน่าไม่น่ารอดว่ะ ยาน้อยละ
ไปบันไดเหรอ
พี่โรนินยิงให้หน่อยดิ
ใช่ครับเข้ามาช่วยยิงบ้องหน่อย
เราจะเข้าไปได้ไหมอ่ะ
ได้ครับวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
ได้พี่ได้
พี่วัน
เราจะตามประตู
ตามประตู
พี่โรนิ
ใช่ไหม
แรกตามประตูแรกยิงเลยยิงเลยยิงเลย
นยิงให้หน่อย ยาหมดว่ะ
ไม่ต้องนี้เดี๋ยวก่อน
มิกิแปะบันไดแล้วเข้ามาได้ตามประตูนะ
มีศพ ซ้ายรีเวิร์สตัวนึง
มิกิช่วยยิงบ้องหน่อยมี
พี่มินี่อ่านไปบ้างพี่
มียาอยู่
ไม่บอกพี่เอาลูกบอลที่พี่ตรงนี้เนี่ย
สองประตูสองประตูละ
เอานะหนึ่ง เริ่มยัง
ยิงหน่อยยิงหน่อย
พร้อมยิงบ้านหนึ่งสองสามยิงแล้ว
ยิงพร้อมกันเลย
ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลย ยิงระยะเข้าไปข้างในเรื่อย
เอาลูกบอลให้หน่อย
พี่โรนิน
มองไม่เห็นต้นไม้บังต้นไม้บัง
ได้
เดี๋ยวน้องโค้งให้
กระสุนนับได้เอาปะ
ดูซูมดูซูมดู
ไม่ได้มาใช่ไหม
มันจะวิ่งชนแก่น
มา
reload
ผมยัง
reload reload reload
เอาลูกคุณดำมานะ
โยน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  ถือปืนไว้กันถือปืนไว้ถือปืนไว้
ดูแล้ว
ยิงนะไม่ได้ยิงเลยลูกเดียว หยุดนะหยุดนะผมจะเข้าไปดูเข้าไปดูให้
ให้เขาไปให้เขาไปจริงไหม อ่ะ เข้าไป
ออกซ้ายตัวหนึ่งแล้วรีเวิร์ส
มาแล้วมาแล้ว
ยัดเข้าประตูอีกนะยัดเข้าประตูอีก
อ่ะพี่วินนี่เข้าไปเลยพี่ เข้าไปยัด
พี่ reload นะพี่ reload
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้ยิงให้ก็ได้ ตัวเล็งรอนะเล็งรอนะ
เล็งรออยู่
ตอนขวาตัวนึงตอน ออกขวาไปด้าน ออกขวาไปเลย
ผมเพิ่งเปลี่ยนประตูเลยมินิกิ ผมยิงนะอย่าเดินนะ
มา
ยิงแล้วกระสุนผมหมดแล้ววิวันมีกระสุนผมบ้องปะ
เออหน้าปอนตัวนึงชุด
ลูกมีแต่หายพี่
รอสอง
มันเพิ่งเปลี่ยนประตูใหม่เลย ยังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ย
เอี่ยมใช่ไหม
เจ็บตาย
มันน่าจะดันมาหน้าปอนอ่ะ
ประตูอีกใช่ไหมน่ะ
ไม่
ประตู
อยู่ที่เราอยู่หก
ผมจะชน
มินิกิยัดเข้าในนะยัดเข้าในยัดเข้าในตรงเนี้ย
ตัวเปล่ามาเก็บของแล้ว
ยัดเข้าในตรงนี้ตรงนี้ขวาบนนะขวาบนนะ มุมนี้ก่อนนะ
ฝั่งนี้ไม่มีนะ
ของอยู่ เอ๊ะรีเวิร์สหลังตัวนึง
พี่วัน ยิงดูไว้ลูก
ว่า
พี่เงียบดิ
โดน
พี่เกี่ยวแชร์ที่นอนให้เห็นไหมมีที่นอนไหม
ตาย ดูให้หน่อย
ไปช่วยเจมส์ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวจะเพิ่งเรียน
ตายหนึ่งแต่
ผมนะ
ถึงห้องกล่องแล้วแป๊บนึงพี่จะเข้าไปยิง
โอเค
ปอนมาลงผม
ถ้าไม่ไหวบอกเราจะได้วิ่งเข้าช้าเลย
แล้วพี่ไปหาเมีย
อย่า เพิ่งคุมก่อน
เข้ามาเคลียร์ของแล้ว
น้องเข้านะ
คุมก่อนไม่ลง
ไม่เจอบิวนะไม่เจอบิว
มานะผมวิ่งเข้ามาแล้ว
โอ้ยเจอบิวแล้วเจอบิวแล้วพี่ใส่ประตูวันอุ้ยตัดเบอร์51,000อีชิบหายเลย
ก่อนเคลียร์บิวก่อนหาบิวเคลียร์ก่อนใส่ประตูก่อน
ก็นี่แหละบิวเจอบิวแล้วนี่แหละบิวตรงพี่แหละ
เอาเหล็กมาใส่ประตูก่อนได้เหล็กยัง
อุ้ยมันติดบิวข้างนอกว่ะ
เอาบิว
หมดละ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
นี่รับทีพีได้ปะ
โอ้ยข้างบน
จุดที่มันวาง
วางบิวไม่ได้บิวนอกกินมา
เลยก็รีบเคลียร์
ลวงมาลวงมา ออกจุดดิ
เคลียร์ให้หมด
แล้วเราจะใส่ประตูได้ไงอ่ะ
อันนี้ไปช่วยเจมส์ก่อนนะรีเวิร์ส
เรา
โอเคปอนมา
อุ้ยกลับยังไงมิกี้
ไอ้ที่ ของเยอะมากเลยนะ
ต้องโอ้โหมันเยอะมากจริงเดี๋ยว
ขนออกอ่ะ
คุมพี่ออกก่อนไหมคุมพี่ออกคุณตายมาเกิดข้าง
ออก
ได้
นอกได้ปะบิวคุมพี่ออกนะคุมพี่ออกก่อนพี่เอาของให้ก่อน
ดูบันไดเยอะ
อยู่ทางผม
อุ้ยเคลียร์เตียงหมดยังเคลียร์เตียงหมดยัง
เดี๋ยวช่วย ยิงไว้ยิงไว้
เตียงหมดนะบิวคุมนะพี่อย่าวิ่งออก
ในน้องดูน้องให้
เปลี่ยนกระสุนนะแป๊บนึง
เจมส์พี่ออกแล้วบล็อกตัวเองเลยเดี๋ยว
ไม่มันเอานี่ไม่ได้บิวข้างนอกมันกินมามันต้องออกไปโฮมอย่างเดียวอะ
ไอหนึ่ง
ตาย
ตาย
มีคนมาอีกมีคนเคาน์เตอร์
เก็บมาเก็บ
ตายหนึ่งแล้ว
ตายอีกหนึ่งเก็บ
บิวมีคนอยู่ในประตูอีกบิวมีคนอยู่ในประตูอีกลูก
บ้าน
ประตูนี้มีคน
แล้วน้องอีลงก่อน
บ้านเลยนะ
น้องเคลียร์ไปหนึ่งแล้ว
เข้ามากองอยู่ในบ้านแล้วรอทีมงานมาช่วยดีกว่าไปออกไม่ได้ออกไม่ได้เองรอตรงนั้นบิวรอตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวน้องดักตรงนี้ให้ น้องทำ
ปอนวิ่งมาเลย
พี่กิบรรจุบ้องรอเลยฮะ
ต้องมีใครตายเกิดให้พวกพี่โฮมไปไม่ได้อะพี่
คุณตายเกิดผมใช้ที่น้อยแล้วสองคนเลยตายประสาทกันมา
ไปได้ ไม่มีปืนไปก็เท่านั้นนะ
ก็ได้ไงคุณตายเกิดคนนึงเลยอีกคนนึงก็เอามาผมใช้ที่น้อยให้แล้ว
ก็รอเพื่อนไง
นี่คุมให้อยู่มันตายตัวนึงเนี่ย
ไปรีเวิร์สไปช่วยก่อน
เดี๋ยวไอ้คุมไว้คุมไว้เปิดประตูพี่ยิงได้
ตาย
คุมอยู่คุมอยู่คุมอยู่โอเค เอาบันไดแปะประตูป่ะล่ะ
ไม่ต้องเปิดประตูก็ได้เปิดประตูก็ได้เออฉลาดมากลูกสาวแม่เดี๋ยวเราทีมงานไปช่วยเอา
อ่ะ เฮ้ยน้องน่าจะตาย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  แต่มันอะไร
ข้างในตายข้างในตาย
ตาย
สวย
ถอยแล้วงั้นถอยแล้วงั้นเข้าบ้าน
เองล้มใช่ไหม
โอ้ย
บ้านเลย
น้องตายน้องตาย
แล้วมันก็เข้าประตูไม่ได้อย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้มันไม่มีบันไดดิอุ้ย
เอ็งยิงมันทิ้งแล้วใช่ไหม
พี่ครบดิหกตัว
LR ก็ได้พี่โรนินผมอะได้ทุกเบอร์
เข้าไปแล้ว หกตัวเข้าไปแล้วระวัง
พี่จะแอบตรงไหนบ้างไหมเนี่ยพี่วัน
เตรียมดักนี่น้องว่ามันจะเข้าช้า
ได้ไหมปอนได้ปะพอได้ปะ
โอ้โหพี่วันบอกรอพีพี
ได้ได้สบาย
ก็รอรับไม่ได้มันดักเตียง
โหดเหมือนเอเค
เนาะ
เราจะไปยังไงวะ
มันดักหน้าเตียงเลยเมื่อกี้
2 รุม 1อะฮะไม่อยากจะคุย
ถ้ามันดักเตียงแล้วเราจะไปยังไงวะ
มีกี่ข้างในเชื่อตัวเองเนอะผม
พี่
โอ้โหพี่ให้ผมเข้า
ของเยอะ
พี่
ก่อนเถอะพี่ก็เด้อเออ
ตายแล้วตายแล้ว
ตรงพี่มีจุดหลบอะ
มีอีกเยอะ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 
หกตัวพี่เต็มตี้เลยอันเนี้ยกำลังเข้าไปอ่ะ
ตายแล้วเราตายแล้ว
มาเดี๋ยวไปช่วย
โอเคทุกคนไปไปไป
เราจะไปยังไงวะ
พี่วิ่งไปได้ปะ พี่โรนินตายเกิดเลยเดี๋ยวผมเอาเตียงไปให้เร็วๆ
พอหมดแล้ว
คุณตายกันเลยผมแชร์ที่น้องให้ 3คนเลยอะ
ผมเก็บตรงชุดไปให้
B1 แล้วก็มิสกิแชร์ให้ทุกคนเลยอะ
ไม่มันดักเตียงมันดักเตียงเกิดมันดักเตียงเกิด
มันมีโอ้ยมันมีสองตัว
เมื่อกี้มันดักหน้า มันดักหน้าเตียงเกิดแล้วสอง
ตรงไหนวะน่ะ
มัน
มินิทีพีหามินิดิ
ไม่ได้ข้างนอกมัน
ไม่ได้ไม่ได้
คุณจะขับจะใครวะเนี่ยชิบหายเอ้ยของเยอะดีนะของในตัว
มีเจอคน
ไม่แอบอยู่ตรงบิว
มีเตียงแถวนั้นปะ
พยายามเกิดอยู่ใช่ไหม
ชื่ออะไรชื่ออะไรแกนอะไร
แกนเอ็กโอเอ็กโอโคตรเยอะสามตัวหกตัวเลี้ยงกันเลยอ่ะ
รีเวิร์สเราต้องเดินไปแล้วล่ะ
พี่มาไม่ได้มาพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
กำลังวิ่งนะกำลังวิ่ง
แปะบันได
นี่เลย
ระหว่างที่แปะบันไดเสียงมาก
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหา
รับเลยมินิรับเลย
แต่มันจะดังแป๊ะนึงอะ
ไปแอบเลยไม่ต้องวิ่งไปตายดิ
นั่งติ๋มตอนนี้พี่ติ๋มติ๋มเลยอะติ๋มจ๋าเลยอะ
ไปหามิ
เร็วๆหลบ
ติ่มติ่มไปเลยพี่ตอน
ติ๋
LR ออก
เนี้ย
มจ๋าเลยอะ
ถ้าพี่ไม่ติ่มพี่ไม่รอด
เดี๋ยวนี้เล่นไม่เข้าขั้นต้องให้ผมเอง
พี่ติ๋มอยู่ใน building block ข้างนอกไม่อยู่ข้างในบ้านอันตรายมาก
ในบ้านอยู่ไม่ได้ค่ะ
เอออยู่ไม่ได้จริงลูกข้างในบ้านอะ
ตรงไหนมินิเนี่ยเสียงยิงใช่ปะมา
เออ อยากจะร้องไห้เลย
มากันเร็วๆ
พี่อยากได้ LR AK พี่เล่นไม่
โอ้
ไม่เบื่อบ้างเหรอเล่นแต่เกมเดียวเปิดมาทีไรเห็นแต่เล่นแต่เกมเดียวใช่ไหมต้องถามคนดูผมว่าคนดูผมเบื่อหรือเปล่า <laughs> ถ้าคนดูเบื่อผมไม่ stream เลย <laughs>
ไป
เดี๋ยวผมจะบอกนะคุณจะได้มาคุณจะได้สู้นะใน
มันอยู่ในบ้านไหมหรืออยู่นอกรั้ว
มีตอนที่เราตายมีนอกรั้วสองตัวชุด
ตัวผมอะ ในตัวผมน่ะซันเฟอร์
ด้านซ้าย
50,000 ครับแล้วก็ผ้าอีก 10,000 เหล็กไฮ 3,000 หินอีก200,000กว่า
โอเค มาพี่โรนิน ผมจะอ้อมขวารั้ว
ฉะนั้น
พี่อย่าพูดดิ
เอาผมกลับไม่ได้
ได้
ผมกลับไม่ได้ครับ building block มันอ้อมบ้านมันทำให้ผมออกไม่ได้นะครับ
เข้าใจได้
แตกหนึ่ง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 
แล้วมัน
รีเวิร์สวิ่งอยู่ข้างนอกใช่ไหมเราวิ่งอยู่ข้างนอกใช่ไหมได้ยินเสียงน้ำ
แรปเปอร์
ไม่ผมว่ายน้ำ
โอเคโอเคขับฮอมารับดิอุ้ยเสี่ยงมากขับฮอมาโดนยิงแน่ฮะ
เสียง เสียงยิ่งกว่าวิ่งอีก
ในบ้านของเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวมันก็เงียบเดี๋ยวเชื่อผมเดี๋ยวมันขนของไปมันก็เงียบมันได้ของจากบ้านไปอย่างอื่นแต่ผมเอา component มานะผมดึงแต่ของสำคัญมาแล้วมันอาจจะได้พวกเสียดายผมไม่ได้หาบอดี้เอเคมาเมื่อกี้มีที่กี่เจอไหมเจอไหม
มี9 อัน
9 อันเสียดายว่ะไม่ได้หยิบใส่ตัวมา
อยู่ไหนพี่โรนิน
เป่าหน้าพี่
ติดไปแล้วจะให้เบื่อได้ไงใช่ไหมเหมือนอารมณ์ว่าถามว่าเราเบื่อหรือเปล่าเหมือนกับคุณทำงานประจำนะครับสมมติว่าคุณทำงานประจำเป็นพนักงานประจำคุณบอกว่าเฮ้ยกูเบื่อโรงงานนี้ว่ะกูไม่ทำแม่งแล้ว เงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
นัดเลยอะ
เพราะว่ามันกลายเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วเนี่ย
หัวรีเวิร์สมีนะ
โอ้โหยิงแบบเด้งหลุดเลยอะ
เข้าไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรนะรอเงียบรอเงียบผมกลับถ้ารอเงียบผมกลับ แล้วอยู่บ้าน3ตัวเมื่อกี้เข้าไปยิงมั่วตัวสงงมาก แต่ผมไม่เดินนะถ้าเดี๋ยวเสียงน้ำมันจะดัง
โอ้โหตายว่ะ
อ่ะคุณลองทุบโถมมาสู้ต่อเอาไม่ต่อเอาถ้าคุณมารวมเรื่อยๆรวมเรื่อยในบ้านมันจะลดลงเรื่อยๆเข้าใจป่ะเพราะมันบล็อกบ้านไม่ได้แน่นอนฉะนั้นถ้าคุณลุมเรื่อยๆมันลดพอมันลดหมดปุ๊บเราค่อยออก
เยอะเกิน
พี่
ฮะ
น้องเจอผู้ต้องสงสัยอีกแล้วอ่ะใช่แน่
เจมไม่เล่นผมก็ไม่มีอะไรดูดิใช่ไหมพี่
เติมได้นะเรา ถ้าใครตาย
ๆอย่าเล่นเกม
คุณมาเติมไปเรื่อยเลยเดี๋ยวในบ้านมันก็ลดลงเรื่อยๆเองแหละเพราะในบ้านมันเกิดไม่ได้ไง
อยู่บนหลังคาตัว
โอ้โห มันเห็นนะ
เดี๋ยวผมอ
นี่ก็เกินไป
อกคาถาฟ้าแล้วก็กระโดดออกรั้วเลยก่อนฮะทุกคน ฝังของก่อนฝังไม่ได้ครับฝังไม่ได้มันติด building block นี่แหละคือเหตุผลถ้าบิวรอบบ้านมันไม่กินเข้าไปอ่ะเราจะได้ของทั้งบ้านเลยตัวเข้าใจที่ผมพูดไหม ตัวเข้าใจไหมฮะคือบิวอ่ะมันอยู่รอบบ้านแล้วพอบิวในบ้านแตกปุ๊บบิวรอบบ้านมันกินเข้าไปฮะมันทำให้เราวางบิวใหม่ไม่ได้ฉะนั้นการที่เราวางบิวใหม่ไม่ได้เท่ากับว่าเราติด building block ของประตูเราไม่สามารถใส่ประตูได้ไม่สามารถบล็อกอะไรได้คือไม่สามารถทำอะไรเลยนอกจากเอาของวิ่งออกอย่างเดียวครับ แต่ถ้ารอบบ้านมันไม่บิวอันนั้นได้หมดเลยฮะ พี่ติ๋มอยู่เนี่ย
เจมส์วิ่งตามเช็คบิวเจมส์อยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยมันรู้ได้ไงวะ
โอ้โหโดนชาร์จ
เอ้ยโอมีพิรุธมากเลยอ่ะโคตร
ผม ไอ้มีพิรุธป่ะ
อ่ะชัดแล้วชัดแล้ว
ใช่ไหมมันจะรู้ได้ไงว่าพี่อยู่หลังบิวอ่ะพี่ไม่ได้เดินเลยนะเว้ย
มันดัก มัน เอาฟังเมื่อกี้มัน
อยู่ๆมันวิ่งมาใส่บิวพี่เลยอ่ะ
แค่นี้
ชัดแล้ว
ดัก
ก็รู้
ชัดแล้ว
เตียง
แล้วพี่
โอ้
ชัดแล้ว
มัน
โหเอาปืน
ชัดแล้ว
ดักเตียงน้อง
มาได้ป่ะของเยอะมากเอาปืนที่บ้านทีวีมาได้ป่ะผมเกิดให้ เอาไหมเอาไหม
ชัดเลยอ่ะ
เอาปืนที่บ้านทีวีไปที่ของพี่เยอะจริง
เอาดิ เอาใหม่
ทำไมพี่ไม่วิ่งออกไปข้างหลังอะ
มันออกได้ไงมีรั้ว เอาปืนทีวีมาดิไปลูกเอาของขึ้นหน่อยโอ้เมื่อกี้พี่เปิดหัวได้2 เมตรแล้วไม่ตายว่ะ
พี่ปีนในบันไดพี่เห็นเลยอ่ะว่าวิ่งตามดูเจมส์อยู่อ่ะตามบิ้วเลยวิ่งตามบิ้วเลย
ใช่ไหม วิ่งส่องดูตามบิวผมก็ว่ากันอยู่วิ่งตามบิวได้ไงวะ
ใช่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  ไม่ใช่เจ้าของบ้านใช่ไหม
เตียงแม่ง
ไม่ใช่เจ้าของบ้านที่บ้านที่
ไม่ใช่ อันนี้เตียงเคาน์เตอร์หกตัว
มีใครมาไหมเนี่ยรอเนี่ยรอเนี่ยเอาปืนมาก็ได้วิ่งออกแล้ววิ่งออกวิ่งออกแล้ว
เตียงแม่งมาดัก ล้อหลังเข้า
กระสุนใครเขาพกไปทีละ220เลยเหรอ
ไอเนี้ยโปรแน่ๆเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยอยู่ๆไม่หันไปยิงไอหมอนั่นเฉยเลย
report ไปเลย
ชื่ออะไร
ไอโก
พรุ่งนี้แบน
อ่ะ
นาน
มันเฟิร์สหัวน้องอ่ะสามนัด
มันวิ่งอยู่ดีมันหันไปยิงไอตัวบนเขาแล้วไอตัวบนเขาตายเลยนะเมื่อกี้ น่ะสามแล้วเห็นไหมไอตัวเนี้ยมาดู
นั่นแหละมีพิรุธมากเลย น่ะ
ล้มมันล้มมันล้มมันล้มล้มพี่วันไปดูศพมันล้มมันล้มล้มล้มไปติมเก็บของก่อน
เฮ้ยน้องจะเข้าบ้านหลังนี้ก่อนน้องจะไปดูเซ็ต เพื่อจะเอาได้
อ่าออฟทูป่ะ เจมส์
ใช่ใช่ใช่
รีพอร์ต
โอ้ยไม่มาเรื่อยๆเลยว่ะ ไอตัวนี้น่าสงสัยมากไอตัว
มันเป็นบ้านผ้าเรา
พี่วันเก็บของได้ปะตรงนั้นแหละพี่วันถือปืนยิงเขาบอลก่อน
น้องจะบ้องไห้อยู่เฮ้ย
เราพยายามไปเข้าข้างหลังมันนะ
อันนี้ไม่ใช่เว้ยอันนี้มันคนละตัวไอตอนนั้นโดนหล่อยตาย
พี่ติ๋มอยู่ในพุ่มไม้อยู่
เนี่ยนึกว่าเจมส์ทำได้
เอ้า แล้วใครอ่ะใครมา ก็เห็นแท็กบอลอาห้า ก็ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไอพวกนี้คนไทยแน่ๆเลยพี่จำชื่อไอตัวชื่อเวิร์ดได้
XO XO
ใช่ไหม
XOXO คนไทยมันดักเตียงมันรู้จุดที่หมดเลยโคตรเลว
คนไทยไอพวกนี้คนไทยคนไทย พี่จำชื่อมันได้พี่จำชื่อมันได้
รู้จุดเจมส์
แม่ง
โอ้โหน่าเกลียดมากแม่งได้ยิง
เลย
เตียงแม่งก็ดักโปก
ผมในมินิบ็อกผมก็จังไรเลย
โคตรหัวโปก
ดักเตียงพร้อมอ่ะ
ไอตัวนี้มันคือไป snipe เราพี่จำชื่อมันได้ไอตัวนี้นะไอตัวเนี้ยไอตัวชื่อเวิร์ดเนี่ย
โอ้
ใช่ใช่คนไทยคนไทยคนไทย เดี๋ยวชื่ออะไรชื่อละ
เห็นแล้วเห็นเลยตีนแล้ว
พี่ว่าผมหล่อไหม
โอ้โหจังไรมากเฮ้ยได้เว้ย พี่วันเองจะเกิดไว้พี่ทีวีไป
น้องเกิดไปแล้วเมื่อกี้มันดักเตียง
อยากได้ของข้างในแม่งจังไร เฮ้ยได้เว้ย ไม่ได้เลย
report ไปเลยใช้จริงไงก็โดนแบน
เฮ้ย เหล็กคายแม่งตั้ง50,000 ไม่ใช่เหล็กคายแม่ง3,000
จะพูดทำไม พูดเหรอ
อ้ายอือเอ้ย
ไปเก็บไปเก็บ
เอ้ยไปปิดเกมเว้ยสู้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 
มีใจสู้อ่ะนะเราสู้สู้สู้
มันไปรอดักเตียงเอาคิดดูเอาเองแล้วกันเจมส์
มันดักเตียงแต่แรกอะเกิดมาแบะ
โหถ้าได้ของเมื่อกี้นะแบบอย่างนี้เลยอะถ้าได้ของเมื่อกี้
ไม่ได้กูดเลยอ่ะ
ใช่ เสียดายมาก
โอ้
ทำไมมายืนอยู่บ้านกันหมดอ๋อเฮ้ยทุกคนแบบบ้านอบอุ่นนะพี่คือถ้าเรารวมกันบ้านมันจะอบอุ่นพี่
มีแต่เพิร์
อบอุ่นจัดเลยตอนนี้ฮะ
เสียดายแต่เยี่ยผมเห็นแท็กปอนก็เลยไม่ได้ไอ้นี่
แต่เมื่อกี้ไปก็
เห็นในชุดเต็มอยู่
ยืนอยู่นึกว่ายืนอยู่กับเพื่อนเห็นแท็ก
<laughs> เหมือนกันเลยอ่ะ
<chuckles>
เห็นแท็กอยู่อ่ะเห็นแท็กคือ
ขอบคุณพี่โน้ตอมยิ้มสำหรับ50 ดาวด้วยนะฮะ เอากดดาวมา2 รอบเหรอฮะใช่ไหม
ถามอีกทีพี่ว่าผมหล่อไหม
รอสุดๆนะฮะสุดๆจะไม่มีใครเกินคุณแล้วบนโลกใบเนี้ยคุณมันสุดสุดในรุ่นนี้ฮะ พอใจไหม <laughs> อันนี้คือพอใจไหมฮะโอ้หนักเลยนะ
ระหว่างกลางเลยใช่ไหมเนะฮะ
ไป โอ้เดือดจัดๆแถวนี้
ไม่รู้แต่เห็นว่าเพื่อนนั่งอยู่ในพุ่ม
เดือดจัดๆเลยฮะจริง เสียดายของมากเลยเสียดายรู้สึกเสียดายเมื่อกี้
บึ้มแล้วคือไม่ได้บิวมันหรอหรือไง
ได้แต่
ทำไม
ได้บิ
บิวข้างบ้านมันกิน
มันยังบล็อกได้อ่ะ
วแต่บิวข้างนอกอืม
เข้าใจปะวางยังไงก็วางไม่ได้อะเพราะว่ามันมีแปลนที่ต่อออกจาก
พอน้อง
นิ้วมันเข้ามาใช่ใช่ใช่
ตัวบ้าน ใช่แล้วบิวข้างนอกมันกินเข้ามา
ทำไมพี่ไม่ครบ
มันกินเข้าตรงเป๊ะนะจุดเดิมก็วางไม่ได้พี่วางเลยแล้ว ไม่เสียดายว่ะ
แต่ตัวนั้นชัดเลยนะเจมแหมวิ่งเป็นรอเลยอ่ะวิ่งตาม
ของมันเยอะ แม่ไอตัวเมื่อกี้